นี่พี่น้องโอเคเลย
มีเลยบ่ เฮ้ย
ปาดจะโตบ่ตรง
อะไรอยู่เด้อ
มันเป็นฝูงเลยพี่น้องบัดนี้ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับสาวไข่แฟมิลี่ด้วยจ้ะ
สวัสดีครับ
พามายกสะดุ้ง
หมายเก้าพี่น้อง
หมายเก่าพี่น้อง
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีนี้ยังบ่มาบ่ตอง
ว่าง่ายๆเลย ยัง
ยังเนาะ
หนึ่งปีที่แล้วพี่น้อง สะเก่า
สระเก่าสระปนินเขาจ้ะเลิกงานตอนค่ำๆ
เอามาลองมาลุ้นกันพี่น้องมันที่มันคือปีกายนี่อยู่บ่
เนาะ
จำความได้คือปีหนึ่งเหรอ เฮ็ด YouTube มีจักเดือนแหละ
โย่ เกือบปีเลยเด้
เกือบปีพี่น้อง เนี่ย คลิปแรกเลย มันยกสะดุ้งนี่แหละ เอามาลุ้นกันพี่น้อง
แม่นบ่คลิปแรกเขาไปหาเห็ดบ่บ่ตรง
เบาตรง
โอ้ย
มาลุ้นก็เบาตรงดู ปีกายกับปีนี้มันจะที่เก่าอยู่บ่ รอดพี่น้อง
กระดุ้งใหญ่พี่น้อง
กี่เซน 4 เซน 5บ่
4 เซน 5เอามันต้องมีตัวใหญ่ให้เฮาไหมเอาบ่ได้มายกนาน ปลาซิวบอนพี่น้อง
หลายขนาด
กระดุ้งเฮาผัดบ่ได้เอากระดุ้งที่มา
มือใหม่เสียก็ดุ้งทีมั้ง
มือใหม่ก็เนาะบ่ต้องเนาะ ปลาซิวหลายขนาดบ่ฮู้ ปาด มื้อนี้ค่ำแล้ว เห็นแล้วขาวๆ รอด เสียงนกฮ้องตอนแรงเนาะ ไปแล้วพี่น้อง หนึ่งตัว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มื่นเถอะ
มื่นบ่บ่ต่อ น้ำท่วม เอาบ่ได้ดินมันมื่นเด้ หญ้ามันตายเน่า
เป็นบุตร แม่นมาอยู่นี่ ว่า
ได้แล้วได้แล้ว ออกระบบบ่ตอง ยัง พี่น้อง
อันนี้ตัวอ้วน
อ้วน ไส้เดียวกันเลย ปลาสองตัวนี่ ปลาจะโตบ่ตรง
หลายอยู่เด้
มันเป็นฝูงเลยพี่น้องบัดนี้ สี่ตัว
โอ้ต้มเลย
พอต้มแล้ว มัน
แรงพี่น้อง
ดี
อ่า
ก็จะมากู มุ่งเนาะบ่าวตองเนาะ กูมุ่งใส่กุ้งจ้ะ ปาด
ข้างนอกข้างนอกข้างใน
ข้างนอกปลาเข็งปลาเข็งอยู่ข้างนอกบ่าวตอง
ข้างในก็มี
ข้างในก็มีข้างในปลานิลข้างนอกปลาเข็ง
จับเด้จับเด้เดี๋ยวมันลุด ตัวใหญ่ดิ จับได้ปะ
จะไฟออกบ่ได้จับได้
ปล่อยเลย
มือเดียว
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเนาะ มันฆ่าหันอยู่ปลาเข็งบ่าวตองเลย
อยู่ข้างนอกก็เข็ง
นี่แหละที่บ่าวตองว่ามันต่ำ
ติดด่าง
ติดด่างเนี่ย
ออกยากหมด
ออกยากอีกนะปลาเข็ง
ข้างล่างก็มีพี่น้อง
ปลานิลบัดนี้เฮา ปลานิลเฮาก็ได้ สาวขายอยู่พิทางเนาะเดี๋ยวสาวขายย่างไปทางพุทธ เย่มาแล้วเฮา
กินแรงพี่น้อง
ได้กินแรงแล้ว ตะวินยามแรงพี่น้อง ฝนตกจ้ามือนี่แต่บ่แห้งดอก มันก็เลยเบิ่งคือมืด อากาศกำลังดี
รอด
รอดตัวน้อย
เกมแดงถึงนะ
แก้มแดงบ่ มันยังพันมาบ่ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็มา แก้มดำก็เอาหวาคะแนนมันเข่า ปาด บาดเฮามาทางเฮาเมื่อกี้นี่ปลาบ้อนขนาด เห็นบ่พี่น้อง บาดเฮามาแล้วบ้อนอยู่พุ ตอนเฮายังบ่มาบ้อนอยู่นี่ ปลาซิวเมื่อกี้นี่ ต้องเอากระดุ้งถี่มาแล้ว มันยังบ่ต้อง ตึกตักตึกตัก ปะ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  จักตัว สองตัวจ้า ปลานิลเขาคือมีแต่รุ่นนี้เนาะมือนี้เนาะ เอาทางก่อน
นี่ก็เอา
มันมีแต่พอได้ต้มแล้ว นี่พี่น้อง
เร็วแรงเลย ยุก่อนเห็น
ดิได้อีกแล้วดิ ตัวนึง ปลาปลาบอน ตัวเดียวก็เอาเก็บเล็กผสมน้อย
ทำเลย
ดีพี่น้องพอต้มแล้วเฮาสองเท่าแต่เฮาพอกินแล้ว มันติดอย่าง
ไม่
มันขาดแล้ว บ่รอดนะรุ่นนี้นะบ่ต้องเนาะ
ใหญ่เติบ
เนาะ ตื่มกัน มันบ่รอดแสดงว่ามันใหญ่เติบกระดูกห่างอยู่แล้ว ตัวนึงบ่ปอตอง ตื่มกันบ่ตองเอ้ย เอาขันให้บ่ตองก่อน
ใหญ่ปันใด
พอได้ต้ม
แรงพี่น้อง
พอได้ต้มแรง สองคนเฮานี่พี่น้อง กินปันไดสองคน วางไว้ก่อน ดิป้าบ่ตองจักโตดิ โอ้พี่น้องมาแล้ว สี่โตจ้า
หมายำแรง
หมานยำแรง นี่ใส่ดินที่ให้น้องเบิ้งดี จ้ะสี่โต
ใส่เดียวกันเลย
ใส่เดียวกัน ปลาใส่เดียวมือนี่
ปกติได้ตัวใหญ่เลยพี่น้องมันนี่บ่ใหญ่
แต่ก่อนเนาะเขาได้ตัวใหญ่เนาะมือนี่ตัวน้อย
ปีกายนี่มั้ย มาปีนี้บ่ใหญ่ปานใด
มันยังบ่ถึกบ่ต้องเอ้ย
ส่วนมากตัวน้อยจะเข้า ดื้อตัว
ตัวน้อยมันดื้อเนาะ
ใหญ่
วัยกำลังดื้อกำลังซน
ทอดได้เลยพี่น้อง
ดี ต้มได้ทอดได้แล้วพี่น้องดิ มื้อนี้ถังเด้อค่ะบ่แม่นของเด้อ ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงยังบ่ตอง
กบ
กบบ่ คือสิมาห้องดังป่านนี้ ประสานเสียงเลยตัวนี่
ธรรมชาติพี่น้อง นั่น
นั่น กบมาร้องเพลงให้เราฟัง
เสียงเพลงจากธรรมชาติ โอเคบ่ได้ยินเลยพี่น้องเหตุการณ์นี้
เนาะ ได้บ่ต้อง บ่ได้ดอกนี่
น้อยนักที่ได้ยิน
ม่วนเลยเนาะ
รู้แหละแต่เป็นธรรมชาติ
ม่วนไปอีกแบบเด้
ธรรมชาติ
เสียงเพลงธรรมชาตินี่ เสียงยังอันนี้บ่ต้อง เสียงเขียดน้อยอันนี้เนาะ
เจตนา
มีทุกรูปแบบเนาะ จากเสียงกบจากเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย ดีปลาเฮาก็ได้อีก2 บาทเฮาสิมันรัดแรงตัวนี่หมานยำใกล้สิมืดดีนี่เด้อพี่น้อง ดี ได้อีกแล้วพี่น้องโย่
ใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่บ่บ่ต้อง
ใหญ่
สิได้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงดิพี่น้องเอ้ยมาน
เริ่มค่ำเลยพี่น้อง
เริ่มค่ำเลยได้พี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่เริ่มออกแล้ว
ตัวใหญ่เริ่มออก แต่คนยกนี่สิบ่เห็นหุ่งได้บัดนี้
ขอกินก่อน
บ่กินเนาะบ่ต้องเนาะ มือใหม่จะมาหาไหม ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้
ยับมา
มัน พี่น้องปลาเฮามันก็หลายขึ้นหลายขึ้นแล้วได้แบบนี้เลย เนี่ย
ไม่พลาดพี่น้องมาน้องนี่ฮะ
ไม่ค่อยผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวังจะเชื่อ
พอได้กินเนาะ
ต้องได้กิน
เสียงนกก็มีพี่น้องเออ สระนี่มีทุกรูปแบบ นั่น เสียงเขียดน้อยกันยัง ยกมือบ่ต้อง ค่ำแล้วพี่น้องโอ้โหมืดแล้วจ้ะ เริ่มมืดแล้ว
พอได้กินเลยพี่น้อง
พอได้กินแล้วจ้ะ
บาทสุดท้าย
ยกบาทสุดท้ายแล้วก็เมื่อละ
รุ่นเลยพี่น้องบ่ต้องสิมานเพิ่นใด
มันซ้ำท้ายอยู่บ่ยกน้ำบ่ต้อง ลุ้น บึดจำบึด
ลุ้นกันพี่น้อง
มานหรือบ่มาน
บ่มีพี่น้อง
บ่มานพี่น้องเอ้ย ก็อย่าจ้ะเมื่อใหม่จะมาหาใหม่
พอได้กินแล้วเบิ่งปลาเขาเด้
ดีปลาเขาก็ได้
งานเขากินได้ไหน
ปลาเขาก็หลายทะเลอีก นี่พี่น้องโอเคเลย
มีเลยบ่
เดี๋ยวสาวไข่เปิดแฟลชให้เบิ่ง
โอ้ยพอได้กินเลยพี่น้อง แต่เก่ามีแต่รุ่นนี้เลยนี่
เนาะ
นี่ก็ทอดได้ต้มได้ละ
จ้า
พอได้กินแล้ว
โอ้ได้กินแล้วไป คลิปนี้ก็พอแค่นี้ได้จ้า เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่นี่ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ